สวัสดีครับนี่ครับผมมาจากเพจมีดอลันดิคยุทธยานะครับนี่ครับวันนี้ผมจะมานําเสนอครับรีวิวนะครับการใช้งานของมีดมีขอนะครับหัวนี่เป็นเหล็กแหนบนะครับเป็นเหล็กแหนบตีอย่างดีนะครับสันมีดจะหนาอยู่ที่สี่ถึงห้ามิลนะเราจะมาดูฟารคมกันนะครับนี่ครับดั้มนะครับเป็นตั๊ดซิงค์นะครับสนิทไม่มีขึ้นนะครับก็เมื่อกี้เราได้ลองหัวไปแป๊บนึงนล้นนะครับนิดๆหน่อยนะครับต้นเหตนะครับ เราจะลองหัวจริงไม้กันดูเขาจะหัวเข้าหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับตามมาเลยครับไม่รู้จริงกับถิ่นนะครับอืมให้ดูถิงนกับถิ่นแต่ลำบากนิดนึงครับนี่กระต่ายครับไม่รู้จริงกับถิ่นนะครับได้เลยได้น้อยฟันได้นะใหญ่ๆก็ฟันได้ครับ นี่ดูใหญ่ๆนะครับไม่หายหอก็ฟันได้นะครับมาดูกันใกล้ๆนะครับนี่ครับผมตามคมของพี่นะครับนี่ครับโอ้ยก็ค่นี้ครับก็จบการรายงานที่แค่นี้นะครับก็สวัสดีครับ